จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อรถไฟฟ้าใต้ดินได้พุ่งเข้าไปในอุโมงค์ร้าง ซึ่งเป็นที่ซ่อนของบางสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวครับ และหนังเรื่องนี้ก็คือ Circle Line ถ้าพร้อมกันแล้วมาเริ่มกันเลยครับ ณ ปี 2003 นายแพทย์คนหนึ่ง เขาได้ทำการวิจัยเพื่อหาวิธีรักษาลูกชายของเขาที่ป่วยอยู่ จนได้ค้นพบยาเร่งกระบวนการแบ่งเซลล์ให้ไวขึ้น จากนั้นเขาก็ได้รับปากลูกชายที่ป่วยว่าจะหาแท้งใหญ่กว่านี้มาใส่สัตว์เลี้ยงให้ จึงทำให้เราได้เห็นว่าลูกชายของเขานั้นเลี้ยงสัตว์ประหลาดตัวเล็กๆตัวหนึ่งอยู่นะครับ แล้วตัดภาพมาที่กลุ่มคนงานกำลังขุดเจาะอุโมงค์แต่แล้วสักพักวิศวกรก็เดินมาบอกว่าโครงการถูกยกเลิก ทุกคนก็เลยต้องหยุดกันไปนะครับ โดยที่ไม่ได้สังเกตเลยว่าเจ้าสัตว์ประหลาดนั้นอยู่ในพื้นที่นี้ด้วย ซึ่งก็น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงของลูกชายนายแพทย์ที่หลุดออกมานั่นเองครับ แล้ว 20 ปีต่อมา ตัวหนังก็ตัดมาที่แม่สาวที่ชื่อว่ายี่หลิง ได้ตื่นขึ้นมาด้วยสีหน้าอมทุกข์ ก่อนจะพาลูกชายชื่อว่าลูคัสไปโรงเรียน แล้วต่อมาเมื่อเธอเลิกงาน เธอก็ได้มารับลูกที่บ้านของแม่ ในขณะที่ยี่หลิงนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินกลับบ้าน รถไฟก็เกิดปัญหาขึ้นมา ดูเหมือนว่าเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้น มันได้ไปกัดหนูจนทำให้ไฟช็อตนะครับ ส่งผลให้เส้นทางเดินรถไฟเปลี่ยนไป แล้วตัวรถไฟนั้นก็ไม่ยอมจอดที่สถานีทำให้ทุกคนบนรถรู้สึกถึงความผิดปกติ เช่นเดียวกับที่ห้องควบคุมเอง ก็จับสัญญาณรถไฟฟ้าไม่ได้นะครับ ทางด้านยี่หลิง ในขณะที่เรียกลูคัสมานั่งใกล้ๆ รถก็ชนเข้ากับไม้กั้นที่มันห้ามผ่านมาทางนี้ ซึ่งทำให้ทุกคนเนี่ยหวาดกลัวเข้าไปอีก แล้วสักพักรถไฟฟ้าก็หยุดนิ่งไปครับ ตัวหนังตัดมาที่พวกเจ้าหน้าที่ที่กำลังยืนงงกัน เนื่องจากว่าไม่เคยมีรถไฟฟ้าหายไป เพราะสัญญาณขัดข้อง ส่วนทางด้านบนรถไฟ สาววัยรุ่นที่ชื่อว่าเจนิส เมื่อเห็นว่าหลายคนได้รับบาดเจ็บ ก็ได้ไปหยิบอุปกรณ์ปฐมพยาบาลในรถไฟ เพื่อไปช่วยเหลือคนอื่น ส่วนยี่หลิงก็รีบไปดูลูคัส เพื่อดูว่าลูกเป็นอะไรหรือเปล่า เมื่อเธอเห็นว่าลูคัสปลอดภัยดี ก็ได้ไปช่วยเจนิสทำการปฐมพยาบาล จากนั้นก็มานั่งพักด้วยกันนะครับ ทางด้านของคนที่ชื่อว่านาม ชายรูปร่างกำยำที่ติดอยู่บนรถไฟฟ้าคันนี้ด้วย ก็พยายามเปิดประตูโดยใช้ถังดับเพลิงไปฟาด แต่มันก็ไม่เป็นผล ทันใดนั้นประตูก็เปิดออกด้วยฝีมือของเจนนิส เธอบอกว่าที่เปิดก็เพื่อให้ระบายอากาศเท่านั้น จากนั้นลุงก็ตัดสินใจจะออกไปจากรถไฟ เพื่อไปขอความช่วยเหลือ แม้ว่าเจนิสจะห้าม แต่ก็ไม่เป็นผลนะครับ ลุงแกเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ จนได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง แล้วทันใดนั้นก็โดนเจ้าสัตว์ประหลาดพุ่งเข้ามาเล่นงานทันทีครับ ส่วนผอ.ก็มาถึงห้องควบคุม และเขาก็ถึงกับงงว่ามันเกิดบ้าอะไรกันขึ้น แล้วสักพักก็หันไปเห็นระบบที่มีปัญหา แล้วก็โวยวายขึ้นมาคาวินที่เริ่มฉุนก็เลยบอกว่า แต่ละปีงบซ่อมบำรุงมีน้อยมาก ดังนั้นระบบมันจะดีขึ้นได้ยังไงผอ.ก็เลยเปลี่ยนเรื่องไปขอข้อมูลของคนที่ติดอยู่บนรถไฟแทน ทางด้านของเจนิส เธอสงสัยว่าทำไมยี่หลิงถึงปฐมพยาบาลได้คล่องนัก จนได้รู้ว่าเธอเคยเป็นพยาบาลในหน่วยฉุกเฉินมาก่อน ส่วนเจนิส เธอเป็นนักศึกษามหาลัยอยู่ ยี่หลิงก็บอกว่านั่นเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด เจนิสก็เลยรู้สึกน้อยใจที่มักจะเจอแต่เรื่องแย่ๆเป็นประจำ ยี่หลิงก็เลยบอกไม่ว่าจะดีที่สุดหรือแย่ที่สุดมันก็จะผ่านไปเอง ทันใดนั้นทั้งคู่ก็เห็นคุณลุงเนี่ยวิ่งหนีกลับมาขึ้นรถพร้อมกับบาดแผล และตะโกนให้รีบปิดประตู เจนิสก็เลยรีบไปปิด ส่วนยี่หลิงก็รีบไปปฐมพยาบาลนะครับ ตัวหนังตัดมาที่ทางด้านห้องควบคุมผอ.ได้ไปดูแผนที่ แล้วก็คาดว่ารถไฟขบวนนี้น่าจะวิ่งไปผิดเส้นทางครับ ซึ่งเป็นเส้นทางเมื่อ 20 ปีก่อน ส่วนลุงก็บอกกับทุกคนว่ามีสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ยักษ์อยู่ด้านนอก แล้วทันใดนั้นมันก็พุ่งมาลากตัวลุงออกไป จากนั้นก็ค่อยๆ คืบคลานเข้ามาในรถ แล้วก็จับจ้องไปที่ลูคัส ยี่หลิงที่เป็นห่วงลูก เธอจึงรวบรวมความกล้าค่อยๆเดินไปยืนขวางลูก ผู้โดยสารคนอื่นเห็นอย่างนั้น เลยปาถังดับเพลิงใส่มัน ทำให้มันโมโห มันก็เลยพุ่งเข้าไปเล่นงานผู้โดยสารอีกฝั่งแทน นามเห็นอย่างนั้นเลยชวนเจนิส ยี่หลิงและลูคัสลงมาจากรถ และก็รีบหนีไป ส่วนผอ.เขาเห็นภาพจากกล้องวงจรปิด ว่าลูกสาวของตนหรือว่าเจนิสนั่งรถไฟขบวนนี้อยู่ด้วย เขาก็เลยรีบโทรหาเพื่อความแน่ใจ แต่ก็ติดต่อไม่ได้เพราะว่าไม่มีสัญญาณนะครับ หลังจากที่ทุกคนหนีสัตว์ประหลาดมาได้สักพักใหญ่ ขณะนั่งพัก นามก็สงสัยว่าทำไมมันถึงหยุดจ้องไปที่ลูคัส หรือเพราะว่ามีอาหารหรือเปล่า นามก็เลยขอดูกระเป๋าลูคัส ซึ่งก็มีแต่รถของเล่นนะครับ จากนั้นทั้งหมดก็รีบออกเดินทางกันต่อ ส่วนผอ.ก็บอกพนักงานว่า ตอนนี้ชีวิตของผู้โดยสารสำคัญที่สุด พร้อมกับสั่งให้คนเนี่ยหาเต็มกำลัง ส่วนเขาจะโทรไปขอกำลังทหารมาช่วยอีกแรง แต่ทว่าก็ไม่มีหน่วยงานไหนยื่นมือมาช่วยเลยครับผอ.ที่เป็นห่วงลูกก็เลยรีบหยิบแผนที่มาดู เพื่อที่จะไปช่วยลูกให้ได้ครับ ทางด้านของยี่หลิงและคนอื่นๆ ในขณะที่นั่งพักกันอีกรอบ พวกเขาก็ถูกเจ้าสัตว์ประหลาดโจมตี มันกระโดดเข้ามาเล่นงานนาม เจนิสก็เลยวิ่งเข้าไปพุ่งชนใส่มัน มันก็เลยโกรธ จับเจนิสโยนไปกระแทกกับกำแพง นามที่จะเข้าไปช่วย เจ้าสัตว์ประหลาดจึงหันไปเล่นงานนามจนเสียชีวิต จากนั้นก็หันมาเล่นงานเจนิสต่อ แต่โชคยังดีที่ผอ.มาช่วยเอาไว้ได้ทันนะครับ ส่วนเจ้าสัตว์ประหลาดที่ได้รับบาดเจ็บ มันก็เลยวิ่งหนีไปทางยี่หลิง ซึ่งพอมันได้มาเจอลูคัส มันก็จ้องมองมาอีกครั้ง แล้วมันก็นึกว่าลูคัสคือลูกชายของนายแพทย์ที่เคยเลี้ยงมันมานั่นเองครับ มันก็เลยวิ่งเข้าไปคาบลูคัส ก่อนจะวิ่งหนีหายไปในความมืดเลยครับ เจนิสเธอตัดสินใจจะไปช่วยยี่หลิง แต่ผอ.ก็ห้ามไว้ เขาจึงสัญญาถ้าขึ้นไปด้านบนเมื่อไหร่ จะรีบให้พนักงานทั้งหมดออกตามหาทันที สุดท้ายเจนิสก็ยอมกลับไปกับพ่อ แต่ทว่าในขณะที่ปีนบันไดขึ้นไปผอ.ก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ทันใดนั้นเจ้าสัตว์ประหลาดก็ได้โผล่มาผอ.ที่เห็นว่าเจนิสขึ้นไปด้านบนแล้ว เขาก็เลยรีบปิดทางออก ก่อนที่จะโดนเล่นงาน ส่วนเจนิสที่รู้อย่างนั้นก็ได้แต่รู้สึกเสียใจและก็ร้องไห้ครับ ทางด้านของยี่หลิงที่วิ่งตามเจ้าสัตว์ประหลาดไป จนได้ไปเจอกับลูกๆของเจ้าสัตว์ประหลาดอีกมากมายอาศัยอยู่ แล้วสักพักยี่หลิงเธอก็ได้ยินเสียงลูกชาย เธอก็เลยเดินตามเสียงไปเรื่อยๆ จนในที่สุดก็ได้เจอกับลูกอีกครั้ง เลยทำให้เธอดีใจเป็นอย่างมาก แต่พอทั้งคู่คลานออกมาจากท่อระบายน้ำ เจ้าสัตว์ประหลาดก็กลับมาพอดี เธอจึงให้ลูกชายขึ้นไปอยู่บนรถที่จอดอยู่ใกล้ๆ จากนั้นการต่อสู้ระหว่างยี่หลิงกับเจ้าสัตว์ประหลาดก็ได้เริ่มต้นขึ้น ยี่หลิงเธอพยายามหลอกล่อให้เจ้าสัตว์ประหลาดสนใจแต่เธอ พร้อมกับวิ่งวนไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายมันก็พุ่งชนเข้าถังน้ำมันจนสลบไป ส่วนยี่หลิงแม้จะหลบการพุ่งชนมาได้ แต่ถังน้ำมันก็ดันกลิ้งมาทับตัวเธอ แถมตอนนี้น้ำมันก็รั่วออกมาอีก แล้วสักพักเจ้าสัตว์ประหลาดก็ฟื้นขึ้นมา มันมุ่งตรงไปหาลูคัส ยี่หลิงก็เลยพยายามดึงขาของมันเอาไว้อย่างสุดกำลัง จนเอามันออกมาได้สำเร็จนะครับ จากนั้นก็ใช้ขาตั้งหลอดไฟฟ้ามาฟาดมัน จนสายได้ขาดไป แล้วก็เกิดประกายไฟขึ้น เธอจึงโยนไปที่มีน้ำมันรั่ว ซึ่งตอนนี้น้ำมันก็ได้ไหลลงไปยังท่อระบายน้ำที่มีลูกๆของมันอยู่ ทันใดนั้นไฟก็ลุกลามไปเผาลูกๆของมัน เจ้าสัตว์ประหลาดที่ได้ยินเสียงลูกๆกรีดร้อง ก็เลยพุ่งเข้าไปในกองเพลิงเพื่อช่วยลูกๆ ส่วนยี่หลิงก็รีบเข้าไปดูลูคัสในรถ ทันใดนั้นถังน้ำมันก็ได้ระเบิด ส่งผลให้อุโมงค์ค่อยๆถล่มลงมา แล้วพอทุกอย่างสงบลง ก็มีเจ้าหน้าที่ตะโกนบอกว่าตรงนี้มีผู้รอดชีวิตอยู่ แล้วทั้งสองแม่ลูกก็รอดชีวิตมาได้ แล้วตัวหนังก็จบลงไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันนะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ สวัสดีครับ